บางขณะจิตทำไมเรามองไม่เห็นตัวเราเลยคะ เหมือนรู้สึกว่าตัวเราอยู่ตรงไหน เมื่อเช้าอยู่บ้านเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ มันเปลี่ยนไปและเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรอยู่ถาวร กำลังเดินก็คิด กำลังเดินก็คิดว่าแต่ละก้าวผ่านไปแล้วมันไปเลย เหมือนเราก็คือวิญญาณอยากรู้ว่าทำไมเราเห็นแบบนี้คะแม่ครู
เราไม่เห็นเราคิด ถ้าเราเห็นเราจะไม่ถามถูกปะ ถ้าเราเห็นเราจะเห็นว่ามีแต่สังขารปรุงแต่งอันนี้ไม่เห็นเราเข้าไปในความคิดแต่เราไม่รู้ เราไม่เห็นคิดแต่เราเป็นผู้คิดเห็น ตรงนี้มันต้องแยกให้ออกระหว่าง เราเข้าไปคิดเห็นหรือเราเห็นคิด เนาะ บางคนบอกเห็นคิดแต่ติดตามเนื้อเรื่องไปเลยโอ้โหวันนี้มันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้มันเห็นหรือไม่เห็น
ไม่เห็น
เห็นหรือไหล
ไหล
แต่ส่วนใหญ่จะพูดว่า
เห็น
เห็น ใช่ไหม มันไหล เนี่ยถ้าฝึกมากๆเราจะแยกออกระหว่างเห็นกับไหล ระหว่างมันคิด เนาะ กับเข้าไปคิดอย่างเงี้ย พอมันแยกออกบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็เหมือนกับโอ้ยมันมันผิดทางอ่ะเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราไม่ฝึกเราไม่สามารถแยกออก เนาะ เราไม่สามารถแยกออกเลยว่าตอนนี้มันไหลเข้าไปเป็นหรือว่ามันเห็นคิด หรือมันเห็นเป็นสังขารปรุงแต่ง บางทีก็บอกเข้าใจที่แม่ครูหมดเลยแต่หนูยังทำไม่ได้ก็ไม่ได้ให้ไปทำ ธรรมะไม่ได้ให้ไปทำ พระสัทธรรมมันมีอยู่แล้วแต่ให้ไปเห็นตาม ไม่ได้ให้ไปทำขึ้นใหม่นะ โปรดเข้าใจเสียใหม่ด้วย มันมีอยู่แล้ว แต่เมื่อใจสงบ และให้เห็นความจริงที่มันมีอยู่แล้วไม่ได้ให้ไปทำของใหม่ ให้ไปทำอันเก่าขึ้นมาใหม่ แต่เราอะไปทำขึ้นมาใหม่ทำเกิดดับเราก็ทำถูกไหมทำอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็ทำทำผู้รู้เราก็ทำ ทำผู้มีสติเราก็ทำผลสุดท้ายก็มีตัวเราถึงนิพพานเราก็ทำ มันก็ไม่เข้าใจไง ว่าอะไรเป็นอะไร มันก็วนกันอยู่อย่างนี้ วันนี้เหมือนพูดง่ายนะแต่ไม่รู้จะทั้งบ้านจะฟังยากหรือเปล่า
<laughs> ยังไม่มีคำถามใหม่ค่ะ
มันต้องคนปฏิบัติจริงๆอะเนาะมันละเอียด มันละเอียดมาก
ฟังแม่อยู่มันยังมีเห็นคิดคิดเห็น
เอาเอาไม้ให้จ๋าเอ้ยเอาไม้
ขณะที่จินฟังแม่อยู่มันก็ยังมีทั้งเห็นคิดแล้วก็คิดเห็น
ถูกต้องมันต้องเห็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
สลับกันไปกันมา ผิดถูกผิดถูกผิดถูกจนไม่รู้ว่าเฮ้ย มันรู้ว่าอันนี้สังขาร นะถ้าเปรียบเทียบนะ อันนี้เป็นฝ่ายสังขาร นิพพานไม่ใช่อย่างนี้เข้าใจป่ะ นิพพานคือแค่เห็นว่ามันมีแต่สังขารปรุงแต่ง เห็นความจริงเมื่อไหร่ที่เขาไปเห็นคิดมันเป็นฝ่ายโลกฝ่ายเกิดดับ เมื่อไหร่ที่มันมันเห็นคิดหรือเห็นขบวนการการทำงานของสังขารมันไม่มีที่เกิด มันไม่มีที่ดับและมันไม่มีที่ตั้งไอ้สิ่งที่ตั้งได้ก่อได้เกิดได้มันเป็นเรื่องของสังขารปรุงแต่งหมดเลย มันเห็นอย่างเงี้ยสลับกันเพราะกำลังที่เรามีความสงบ แม่ครูเรียกว่ามีความสงบของใจมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แต่ถ้าเหมือนกันถ้าเราออกไปอยู่ข้างนอกความสงบของใจตอนนี้เราหายไม่ชุ หายหมด ยากมาก
มันวิ่งตลอดนะคะ
มันวิ่งตลอดเลยเพราะกระแสโลกมันแรงไม่ได้บอกว่าเป็นธรรมตั้งค่ะท่ามกลางโลกไม่ได้นะเป็นได้แต่มันแรง เราต้องมีศรัทธาความเพียรมีหิริโอตตัปปะเรามีที่นี่กี่เท่าอ่ะเราออกไปตรงนู้นประมาณสิบเท่าอ่ะ ที่เราต้องทำ ถูกป่ะ มันเราก็ <laughs> สิบเท่าน่ะ ชั่งใจตัวเองดู